ผืนป่ากรุงชิงเนี่ย ไปตรงไหนก็มียอดกล้วยเต็มไปหมดเลย ยอดกล้วยเต็มเห็นซ้ายหันขวานี่มีแต่ต้นกล้วยไม่ขนาดที่ทานใกล้ๆที่ทานข้าวเนี่ยก็ยังมีต้นกล้วยเลย ลักษณะของต้นกล้วยที่อุดมสมบูรณ์จริงๆเนี่ยนะคะมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่สมบูรณ์ วันนี้พี่อำไพจะแนะนำเมนูหยวกกล้วยผัดเคยนะคะ เริ่มต้นกันดีกว่าไปตัดหยวกกล้วยตัดหยวกกล้วยเลือกลำต้นที่มันอวบนะคะไม่มีลูกยอดจะต้องกลม คือ ลักษณะตรงกลางยอดเนี่ยจะต้องกลมแล้วเอามาตัดให้ต่ำที่สุดถึงดินเลยได้ยิ่งดีนะคะหลังจากนั้นก็เอามาลอกเปลือกออก เกินครึ่งนะคะ วิธีที่จะรู้ว่ามันยังอ่อนอยู่หรือเปล่าก็ใช้เล็บเนี่ยนะคะจิกลงไปดูเบาๆ ถ้าจิกเข้าไปแล้ว มันกินเข้าไปในเนื้อหยวกนิดหน่อยแสดงว่าดีเลยนะคะแต่ถ้าจิกไม่เข้าเนี่ยก็ต้องลอกอีกนะคะ หลังจากที่ได้หยวกกล้วยมาแล้วก็เตรียมน้ำเกลือเอาน้ำเกลือเนี่ยนะคะใส่กะละมังวางพร้อมเอาไว้เลยบางคนใช้มะนาวได้นะคะใช้เกลือได้เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะเพื่อที่จะให้ยางกล้วยเนี่ยมันหลุดออกไป หลังจากนั้นก็หั่นตามชิ้น ที่ เราต้องการ แล้วก็ แช่ไว้ประมาณ10นาทีแช่น้ำเกลือนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนและ10นาทีแล้วนะที่แช่น้ำเกลือไว้เนี่ยไปลวกกันดีกว่าค่ะ เปิดไฟให้แรงจัดเลยให้ปลายน้ำเนี่ยผุดพุ่งขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่หยวกกล้วยพยายามใช้ ทัพพีหรือกระชอนเนี่ย กดกดกดให้จมน้ำอย่าให้อยู่เหนือน้ำแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ เอามาแช่น้ำเย็น เอาให้มันพอสุกนะคะถ้าสุกมากเกินมันก็จะเหี่ยวไม่กรอบไม่อร่อยแช่ในน้ำเย็นแช่จนไปกว่าอุณหภูมิที่แตะดูที่กล้วยหรือที่น้ำเนี่ยไม่มีความอุ่นละให้เย็นเลย แล้วก็สะเด็ดน้ำเอาไว้สะเด็ดน้ำเอาไว้เป็น20นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงถ้าไม่รีบสะเด็ดน้ำปิดไว้อย่างนั้นละค่ะถึงเวลาก็เอามาผัด เวลามาผัดเนี่ยนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะใส่กระเทียมเจียวให้หอมเลย ดึงดูดเลยดึงดูดกลิ่นอันนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมาก แล้วก็ขอกันตลอดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะว่าต้นมันได้นิดเดียวนะคะ ผัดให้หอมใส่กระเทียมเจียว ใส่กะปิลงไป แล้วก็ผัดหยวกลง ไฟแรง เวลาสั้น สำคัญตรงที่ไฟแรงเลย แล้วก็ ใช้เวลาสั้นนิดเดียว เอาแค่กะปิมันเกาะที่หยวกกล้วย โรยด้วยพริกสด อร่อยค่ะ ต้องมาชิมนะคะ